กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Vesteria กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการเวลนะครับผมตั้งแต่เลเวล สี่สิบ จนถึง สี่สิบเก้า หรือว่าเวลตันในตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทะเลทรายนะครับผมว่าทะเลทรายเนี่ยอยู่ตรงไหน มีเงื่อนไขอะไรในการเข้า แล้วก็ในทะเลทรายเนี่ยมีมอนอะไรบ้างและมอนแต่ละตัวเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับผมพูดรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับทะเลทรายทั้งหมดเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในช่วงหลังเกมเนี่ยครับผมเราไม่จำเป็นจะต้องไปฟาร์มเพื่อหาเวลอย่างเดียวแล้วนะครับผมแล้วเนี่ยแนะนำนะครับผมให้ไปหาแบบพวกของเพื่อตีบวกหรือว่าหาของมาสวมใส่ในเวลหลังๆเพื่อที่จะฟาร์มมอนแรงระดับสูงๆขึ้นไปนะครับผมถ้าเราเวลตันไปเนี่ยแล้วเราไม่มีของเล่นเนี่ยทำให้เรานะครับผมฟาร์มยากมากๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการฟาร์มของหรือว่าการเวลช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นการเวลไปตามจุดที่เราอยากจะหาของซะมากกว่านะครับผมงั้นเราพูดถึงการเวลก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งการเวลจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่เสานะครับผมหรือว่าในช่วงเลเวล สามสิบถึงสี่สิบเนี่ยเราสามารถเวลต่อที่เกาะโฟร์เคนหรือว่าเสาต่อได้จนตันเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปทะเลทรายเพื่อหาของควบคู่กับการเวลไปด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับผมโอเคนะครับงั้นเราพูดถึงทะเลทรายก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งทะเลทรายเนี่ยมอนทุกตัวในทะเลทรายเนี่ยสามารถฟาร์มเวลได้หมดเลยนะครับในเลเวลขั้นสูงๆนะครับผมไม่จำเป็นจะต้อง fix หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับผมสามารถฟาร์มได้ทุกตัวเลยนะครับ งั้นเราพูดถึงทะเลทรายดีกว่านะครับผมทะเลทรายเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะโจรนะครับผมส่วนการมาก็คือแนะนำว่าเรานะครับผมขึ้นรถม้าหรือว่ากดหินรูนเมือง hunter มาก่อนนะครับผมหรือว่าเมืองพอร์ตฟิลิโอนะครับผมพอมาเสร็จนะฮะให้เราทำการเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขอกินกล้วยก่อนมาเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับ อ่าแล้วก็วิ่งออกจากเมือง hunter นะครับผมวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆแล้วก็เข้า warp ไปยัง map เอ่อก่อนถึงเมือง hunter เลยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับผมเดินทางมายังเอ่อ map ป่านะครับผมหรือว่าออกจากเมือง hunter มาให้เราทำการเดินไปตามทางเลยนะครับผม เมื่อเราเดินมาสักพักหนึ่งนะครับผมจะเจอกับค่ายทหารไม่ใช่ค่ายทหารสิเป็นแคมป์นะครับผมเป็นแคมป์ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับผมจะมีทางขึ้นไปบนนี้นะครับ อันนี้คือทางมาทะเลทรายนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราขึ้นมาตรงนี้เสร็จนะครับผมเราเนี่ยจะต้องเข้าไปยังตรงนี้แต่ว่าถ้าใครมาครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดประตูเอ่อเปิดเขาเรียกนะเปิดประตูสะพานก่อนนะครับผมโดยการเปิดประตูทางมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับผมคือเรานะครับเหมือนต้องมีปาร์ตี้ตั้งแต่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับแล้วก็คนที่เป็นหัวตี้นะครับผมให้เราทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมเมื่อคุยเสร็จเนี่ยมันจะมีหัวข้อขึ้นสามหัวข้อนะครับผมให้เราเนี่ยให้เราเนี่ยเลือกหัวข้อที่สองนะครับผมเพื่อเป็นการเข้าไปยังเอ่อ map ที่ต้อง ให้เราเนี่ยเปิดประตูเมืองนะครับผมโดยใน map นั้นเนี่ยก็จะมีพวกมอน bandit ต่างๆนะครับผมที่ใช้ดาบจะวิ่งมาหาเราเพื่อทำ damage หรือว่าฆ่าเรานะครับแล้วก็จะมีพวก bandit ที่ใช้ธนูนะครับผมยิงจากระยะไกลให้เราทำการเอ่อทำการฆ่าพวกนั้นให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำการยิงประตูเมืองนะครับซึ่งประตูเมืองนะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ wave นะครับผมคือเมื่อเลือดประตูเมืองเนี่ยลดไปหนึ่งส่วนสี่นะครับผมก็จะมีมอนเกิดขึ้นมาพอเลือดประตูลดลดลดไปสองส่วนสี่ก็จะมีมอนออกมาเพื่อเลือดประตูลดไปสามส่วนสี่จะมีบอสออกมาแล้วก็เมื่อประตูเมืองแตกเนี่ยก็จะเราจะสามารถจะเข้าไปยังสะพานได้นะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยผ่านแล้วนะครับผมเราเราสามารถจะเดินเข้าไปได้เลยไม่ต้องไม่ต้องตีใหม่นะครับผม โอเคนะครับคือถ้าคนที่ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมายัง the gauntlet ตรงนี้นะครับผมเป็นที่ขายของของเอ่ออาชีพทุกอาชีพเลยนะครับตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไปนะครับ อ่าเอ่อเมื่อเรานะครับผมเมื่อเราทำการเอ่อยิงประตูเมืองเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะ warp ไปยังแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะมีร้านขายของอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นของที่ค่อนข้าง late game หรือว่าท้ายเกมเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับผมนี่นะครับก็จะมีขายของของ hunter แล้วก็จะมีหมวกชุดแล้วก็ตัวของ hunter นะครับผมครบเซตเลยนะครับแล้วก็จะมีอาวุธนะครับผมเป็นมีดสั้นของ hunter นะครับแล้วก็ mage ก็จะมีในเรื่องของหมวกนะครับผมแล้วก็เสื้อแล้วก็คาถาเวทนะครับแล้วก็ของ warrior ก็จะมีนี่นะครับผมเป็นหมวกชุด ขานะครับผมแล้วก็อาวุธนะครับของ warrior นะครับผมเมื่อกี้ผมพูด hunter ใช่ไหมน่าจะพูดผิดนะครับผมของ warrior นะครับซึ่งพวกเซตตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ยันจบเกมได้เลยนะครับผมเช่นผมเนี่ยก็ใส่กางเกงของที่นี่อยู่เห็นไหมครับผมก็เป็นกางเกงที่ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมมายังเอ่อตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับผมมันจะมีประตูอีกประตูนึงตรงตรงข้ามกับที่เราเข้ามานะครับคือให้เราเข้าไปยังทะเลทรายนะครับซึ่งทะเลทรายนะครับผมมันจะมีมอนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น มอนปกติมอนทั่วไปรวมถึงบอสนะครับผมเนี่ยจะมาพูดแต่ละตัวเลยนะครับว่าแต่ละตัวนะครับผม drop อะไรบ้างและแต่ละตัวเนี่ยเอ่ออยู่ตรงส่วนไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับผมจะทำการขึ้นข้อมูลมอนบอกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย drop ตรงไหนบ้างนะครับผมไม่ใช่ drop สิว่าแต่ละตัวนะครับผม drop อะไรบ้างนะครับแล้วก็บอกถึงจุดเกิดหลักๆของมันด้วยนะครับผมว่าจุดเกิดแต่ละตัวเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมเป็นแบบคร่าวๆผมทำการแปะรูปไว้ให้นะครับงั้นเรามาดูตัวแรกก่อนดีกว่านะครับผมตัวแรกนั่นก็คือ เป็นในเรื่องของ Stingtail นะครับผมก็คือเป็นมอนแมงป่องนะครับผม ก็จะมี drop ก็คือ Crystal Beetle แล้วก็ Staff นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็น Bandit นะครับ Bandit นะครับผมก็จะมีของ drop ก็คือเป็นคริสตัลนะครับผมแล้วก็ใบ สิบเปอร์เซ็นต์ strength แล้วก็เป็นมีด sand นะครับผม โอเคนะครับผมมีด sand นี่เลเวลประมาณ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็น bandit อีกชนิดหนึ่งก็คือ bandit ที่ใช้ธนูนั่นเองนะครับผมก็จะมี drop ธนู sand bow นะครับซึ่งซึ่งซึ่งธนูนี้เป็นธนูคินั่นเองนะครับแล้วก็มี drop ใบ สิบเปอร์เซ็นต์ dex นะครับผมแล้วก็มี drop คริสตัลนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็น Dust Worm นะครับผมตัวนี้ก็มีคนมาล่าเยอะนะครับผมมีโอกาส drop ธนู Dust Worm longbow นะครับผมในเลเวล สี่สิบสอง แล้วก็มี drop เอ่อเป็นค้อนนะครับผมของ warrior นะครับเลเวล สี่สิบสอง เช่นกันนะครับแล้วก็มี drop Crystal Beetle นะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ที่ตัวที่สี่ตัวที่ห้าวะตัวที่ห้านะครับผมเป็น Death Sting นะครับผมเป็นเอ่อมอนที่ใช้สำหรับหา Crystal Beetle นะครับซึ่ง Crystal Beetle เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวบอกท้ายคลิปด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เอาไว้ฟาร์ม Crystal Beetle โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็น Scrap นะครับผมเป็น mini boss นะครับก็จะมีโอกาส drop Crystal Beetle นะครับผมแล้วก็มีรองเท้านะครับผมเป็นรองเท้ากระโดดนะครับผมกระโดดสูงมากนะครับแล้วก็มีเคียวนะครับผมของสายเวทนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นห้อยออฟเนี่ยจะเป็นห้อยวิทมานะครับผมก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็นบอส bandit นะครับผมจะมี drop เอ่ออาซาริฮะนะครับผมหรือว่าดาบ bandit นั่นเองนะครับผมเรียกว่าสี่ห้าเป็นดาบค่อนข้าง late game เลยนะครับแล้วก็มี drop ดาบ sand ด้วยนะครับที่มอน bandit ปกติ drop ด้วยนะครับแล้วก็จะมี drop ใบ strength สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็นบอสของฝั่งธนูนะครับผมอ่าผิด เป็นบอสของฝั่งธนูนะครับผมบอสของธนูก็จะมี drop เอ่อ Megaphone แล้วก็ Ballista ซึ่งเป็นธนูท้ายเกมของสาย hunter แล้วก็มี drop ใบ dex สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นบอสแมงป่องนะครับผมมีโอกาส drop ใบ curse แล้วก็มีโอกาส drop Crystal Beetle นะครับผมประมาณนี้สำหรับมอนข้างในเอ่อทะเลทรายนะครับผม ส่วนถ้าถามว่าข้างในทะเลทรายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมผมน่าจะทำการหา map ทะเลทรายแล้วก็แปะรูปมอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับ รูปใหญ่ก็สามารถแคปไปดูได้นะครับผมแต่ผมเนี่ยจะทำการย่อรูปแล้วก็ทำการให้เอ่อไปยังทะเลทรายเพื่อให้ดูว่าในทะเลทรายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมเข้าไปยังทะเลทรายแล้วนะครับสังเกตได้ว่าใน map เนี่ยเราตัวเรานะครับผมอยู่ตรงซ้ายบนนะครับแล้วก็ทำการวิ่งไปเลยถ้าอยากฟาร์มเอ่อพวก bandit พวก bandit ดาบ bandit อะไรก็สามารถวิ่งไปตามแผนที่ที่ผมเนี่ยได้แปะรูปไว้ให้ได้เลยนะครับผมมาช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะงงหน่อยนะเพราะว่าแบบมันกว้างมากๆนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะหาทางหาทางไปจำทางดีๆนะครับผมเราก็สามารถจะฟาร์มทะเลทรายได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับ เช่นผมเนี่ยอยากจะไปตีเอ่อพวก bandit นะครับผมแล้วก็ทำการวิ่งไปยังค่ายต่างๆนะครับผมคือในใน map เนี่ยมันจะมีเป็นค่ายเป็นค่าย bandit อยู่ถ้าถ้าถ้าเราตีแตกเนี่ยเราจะได้เงินด้วยนะครับผมแล้วก็พวกมอนตามค่ายก็จะมี drop ของตามที่ผมแนะนำไปต้นคลิปด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าเป็นการตีค่ายแล้วก็ตีบอสส่วนใหญ่ก็ได้นะครับผมแล้วก็มันจะมีเมืองกลาง map ด้วยนะครับผมเป็น outpost นะครับผมไว้สำหรับการ เอ่อทำ quest นะครับมันจะมี quest ถังน้ำอยู่นะครับผมเราสามารถที่จะทำ quest ถังน้ำเพื่อที่จะให้เราเนี่ยวิ่งในทะเลทรายตอนเช้าได้นะครับอ่านี่นี่เป็นตัวอย่างค่ายนะครับผมคือค่ายเนี่ยมันจะอยู่รูปร่างประมาณนี้นะครับมันจะมีมอนบนหอคอยนะครับแล้วก็มอนที่พื้นที่ทำการเคลียร์มอนให้หมดนะครับผมเมื่อเคลียร์เสร็จนะครับผมมันจะมีพลุขึ้นแสดงว่าเราเนี่ยเคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็จะมีกล่องให้ได้รับเงินไปด้วยนะครับก็จะได้รอบหนึ่งประมาณสักหนึ่งร้อย สองร้อยซิลประมาณนี้นะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มนะคือได้ทั้งฟาร์มเวลมอนฟาร์มพวกมอนต่างๆนะครับผมแล้วก็ได้ แล้วก็ได้นี้อีกนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมมีโอกาสได้เงินอีกนะครับ นี่นะครับผมพวกค่ายแบบนี้นะครับมันก็จะมีเกิดเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราตีไปแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดใหม่แล้วก็จะมามาฟาร์มใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้ามีตี้มันก็ทำให้เรานะครับผมสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อกี้มีของติ๊งๆคือของอะไรวะ มีของติ๊งๆไหนเอ่ย อ่ะเป็นคริสตัลเบเทลนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมก็จะมีพวกเนี่ยนะครับผมตามพวกนี้ตามพวกดังเดินต่างๆที่ผมไม่ได้ใส่ไว้ก็จะมีพวกมอนด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมอนไม่ได้เกิดปะปลายเพราะงั้นเนี่ยผมไม่อยากใส่มันเละเกินไปในแผนที่นะครับ อ่ะเราก็สามารถที่จะมาฟาร์มนะครับผมพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมมีของ drop หมดเลยอ่านี่ drop ใบ เอ ที ไอ แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับมาทะเลทราย โอเคนะครับผมแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับผมหรือว่าคำถามยอดฮิตนะครับคำตอบสุดท้ายสินั่นก็คือคริสตัลเบเทลเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ครับสังเกตตรง map นะครับผม map เนี่ยมันจะมีตรงจุดจุดหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายเอ่อรูปเงินนะครับผมเป็นสีน้ำเงินอยู่นะมันจะมีเป็นถ้ำนะครับผมเราลองเดินหาดูนะครับซึ่งถ้ำเนี่ยมันจะมีจุดพ่อค้านะครับผมที่ใช้เอ่อคริสตัลเบเทลในการแลกนะครับผมจะมีเป็นพวกธนูนะครับผมดาบ warrior แล้วก็เอ่อคาถาของ mage นะครับผมซึ่ง มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถแลกของมาเล่นได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในการที่เราแลกของมาเล่นเนี่ยไอ้พวกของต่างๆเนี่ยมันก็สามารถใช้ในต้นหลังเกมได้ไหมใช้ได้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือใช้พวกคริสตัลเบเทลแลกเยอะเกินไปแนะนำว่าเราเก็บไว้แลกพวกแว่นตาก็ได้นะครับแว่นตาเนี่ยมันอาจจะใช้เยอะหน่อยแต่ว่ามันช่วยในการมองเห็นในแผนที่ทะเลทรายให้เราเห็นในทะเลทรายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ งั้นถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะ เอ่ออยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็หาได้ที่วิกิเลยนะครับผมลองพิมพ์ใน Google ว่า Vesteria Wiki ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้นะครับผมถ้าผมให้ข้อมูลผิดตรงไหนหรือว่าตกลงตรงไหนไปผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มได้ของดีๆกันนะครับผมงั้นมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย